สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคนค่ะ แม่มีช่องของตัวเองเลยนะทำคนเดียวค่ะ คนเดียวโดโดเลยค่ะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ที่บางพูนแคมปัสนะคะแคมปัสนะคะ ฝากด้วยนะคะ ก็นี่เป็นถือว่าเป็น อี พี แรกของเรา
อ๋อนี่ดังแล้วแยกวงเหรออ๋อไปรับเต็มเต็มคนเดียวไม่แบ่งถูกกะว่างานกูรับเต็มไม่แบ่งแหละไม่ชวนกูไม่ชวนไฮเลยโอ้ จะรวยไปไหนถามหน่อย
ก่อนหน้านั้นเราเคยมีจะทำช่องด้วยกันช่องสามตัวบนจำได้ไหมโอ้โหมันมีแค่ อี พี เดียวแต่หลังจากนั้นคิวสามคนมันไม่ได้พอไม่ได้ไปด้วยกันสามคนมันดูขาดก็เลยแบบว่ามันก็เลยต่อไปต่อไม่ได้ก็เลย แยก
กูไลน์ไปไม่เคยอ่านไลน์กูเลย คือแบบยังไงกูน้องจะไป ไปไอ้นี่ความดังเกาะความดังนะ
เนี่ยนะเป็นคนที่มีความลับกับกับนุ่งกับน้องกับนุ่งกับเพื่อนกับฝูงนะเราอะโอ้โหเอาไงเนี่ย
ก็ อี พี แรกก็ต้องพามาเที่ยวบ้านใช่ไหมดูว่าจะพาเที่ยวนะว่าเวลาอยู่บ้านน่ะทำไมทุกคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมแม่ซูทำนู่นนี่นั่นนั่นจัดสรรเวลายังไงก็คือในในบ้านเนี่ยบริเวณบ้านมันมีทุกอย่างให้ทำเลยค่ะ
อุ้ยเอาคอนเทนต์ใช่ไหมสิทำเป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ยโหเอาจริงเปล่าเธอ
อ่าเรื่องจริงคือยังไง
อ่ะโถกูเห็นทำไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่นานแล้วอ่ะเราดูกันแล้วกันดูกันต่อไปแล้วกันว่าไอ้ชาวสวนเนี่ยจะนานไหม
เออ
อ่า
ตั๊กคิดว่าเจ๊ทำคอนเทนต์เหรอเออ จริง <laughs> ไม่หรอกไอคอนเทนต์นั้นผลพลอยได้แต่จริงๆแล้วมันคือความสุขของเจ้เออเจ้เป็นลูกชาวนาเกษตรกรเออมันสายเลือดกรีดออกมานี่ เม็ดข้าวเม็ดผักมันไหลออกมาเลยเชียวอยากจะบอกว่าอย่างนั้นนะแต่คอนเทนต์นั้นผลพลอยได้
ขอให้ช่องอยู่นานๆนะจ๊ะไอช่องอะอยู่นานแต่อีกคนทำมาคุณพิธีกรอะอยู่นานไหม
เออ
แม่งป่วยป่วยตอนนี้แม่งป่วยอยู่ลูกวันนี้กินอัดไม่หมดนี่นะไม่ป่วยกันทันหันเพราะอะไรกูเห็นทำปลาร้าหามนุ่งหามค่ำไข่แดกค่ะ
เออ
จริง
นางไม่มาค่ะได้ข่าวว่าเทหลายรายการแล้วนะช่วงนี้ฮอตนี่โอ้โหตั้งแต่นางแมวยั่วสวาทเนี่ยนะ เจเทกันซะอย่างนั้น
เจ๊ไม่ได้เทนะติดหวัด นั่นแหละก็เลยไม่ได้ไปไม่ได้
ไม่ได้ไปอัดรายการ
ไม่ได้ไปอัดรายการสองสามรายการเพราะว่าเราไม่อยากให้ไป เผื่อเดี๋ยวไปโน่นนี่นั่นแล้วก็จังหวะมีปลาเข้ามาสี่พันตัว
ก็เลยดี
อันนี้ก็เลยกูก็เลยถือโอกาสเลยกูก็เลยเป็นหวัดเลย
เห็นได้ข่าวว่าทำอ่าเค็มลาสี่พันตัวซึ่งไม่ได้หลับได้นอนเสียงมันจะมาจากไหนละเจถามหน่อยแทนที่จะส่งมาให้น้อยนุ่งเออตัวเองไม่มาผัดมาสักตัวสองตัวก็ยังดี มีไหม ไม่มีเลย
ก็รอสิกูให้กูขายก่อน จะขายยังไม่พอเลยเดี๋ยวมึงค่อยกิน <laughs> กินเมื่อไหร่ก็ได้น้องเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะมันแบบต้องต้องสำหรับน้องต้องให้ดีๆตัวสี่ตัวโลมันน้อยไปสำหรับหนูหนูต้องเอาตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลยตัวอย่างนี้เลยตัวอย่างนี้เลยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
แม่เอากินไปงั้นแน่ก็ทำมาแล้วอะใช่ไหมเออเราจะบอกจะบอกว่าไม่อยากกินไม่มาทำมาทำไมจะพูดยังไงอะก็ทำมาก็ต้องกินเนาะก็กินได้แสดงไปต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ยแสดงไปแล้วกินตอนตอนแบบว่าเออตอนเขาอยู่เลยนะเออใช่เอากลับบ้านแม่ก็ไม่ได้กินให้แม่บ้านให้กิน
เออ เออเขา ใคร
กินแล้วก็ต้องบอกอร่อยป่ะลูกจะบอกว่าเจ๊หมาไม่แดกเลยว่ะไปพูดได้เหรอวะใช่ไหมเออโดนถีบหน้าสิเออแล้วต้องบอกอร่อยทำหาอะไรกินแล้วก็ต้องบอกอร่อย
ไม่ อืม
เธอถ้าฝืนใจพูดนะต่อไปนี้เวลาทำอะไรห้ามส่งคลิปมานะเจ๊ เจ๊เจ๊ทำอะไรวันนี้จริงๆแล้วรู้แล้วแหละแต่แบบรู้แล้วเห็นเฟซเราแล้วแหละแต่ทำเป็นมาไก่ว่าเอ้ไอ้นี่นะอยากกินปลาทอดนะกรอบๆนะอยากกินไก่ล้วนนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังกูจะไม่ใส่ชูรสกูจะใส่เกลือให้เค็มๆเลยนางตื่นมานางก็แบบว่านางก็ส่งเฟซคุณแม่แล้วนางรู้แล้วว่าคุณแม่ทำอะไรแล้วก็จะทำแบบบุยๆนะทำแบบโน่นนี่นั่นเหมือนแบบ <coughs> เจ๊ เออเจ๊ทำไก่รวนน้ำปลาเป็นป่ะ เออแบบ แต่แบบโอ้เจ๊ยุ่งนะหนูไม่แบบไม่กวนเจ๊หรอกนะแต่ว่าแค่บอกเฉยๆว่าหนูแบบชอบกินมากอะไรเงี้ยกวนตีน มันแบบอย่างเงี้ย เออ
โอ้โหอร่อยอร่อยเพราะว่าชูรสเขาถึง <laughs> ชูรสเขาถึงเฮ้ยแต่อร่อยจริงอร่อยจริงตอนนี้ออเดอร์เขาโอ้โหแน่นมากปังมากต้องบอกเลยว่าเขาเป็นคนมีรสมือ
คือทุกอย่างแม่งใส่ปลาร้าหมด
อืม
ทุกอย่างต้องใส่ปลาร้าสุนารีหมดอ่ะเออ
เหลือแกงจืดอย่างเดียวที่แม่ไม่ใส่
ก็ต้องกินอ่ะทำมาให้กินแล้วก็ต้องกินอ่ะ อ่ะถ้าเป็นเองเองจะพูดยังไงถ้าจะทำให้ตั๊กพี่ตั๊กอร่อยไหมเว้ยไม่อร่อยเลยพูดข้าว เคยเห็นตีนสุนารีไหมลูก
ยังไงแม่ตีนสุนารีเป็นไง
โอ้ยโหนี่ป้อนอย่างเงี้ยโอ้โหตุ๊กแก แม่ไม่กล้าเสี่ยงหรอกนะ เราต้องบอกอร่อย
เออ
มึงอย่าส่งคลิปมาขอกูแล้วกัน
กูว่าเขาหน้ากูเจอกูไม่รอดแน่โดนแน่ๆเลยแม่เจ๊เจอแม่ต้องกระโดดถีบแม่สมตีนแน่เลยลูก
เช็คเจ๊ยังวันนี้
แม่ว่าคงจะประคบประหงมอ่ามะเขือยาวเอ่ยประคบประหงมกูว่าต้องมีกระท่อมกัญชาที่ปลูกไว้ในสวนเขาต้องมีบ้างแหละ ต้องมีบ้างแหละจริง
อันนี้มะละกอนี่พันเตี้ยนะลูกแต่แม่ปลูกเลยสูงหมดเลย อันนี้มันเป็น Red Lady สายพันธุ์ Red Lady สำหรับกินสุก แต่ว่าดิบก็เอาไปแกงส้มแล้วห่ำๆไปแกงส้มจะอร่อยแต่ตำส้มตำจะไม่อร่อย ตำส้มตำอ่ะเดี๋ยวพาไปเที่ยวในบ้านนะ อ่าอันนี้หนูแม่จะให้ดูมะละกอ
อ๋อนี่เตี้ยแล้ว
ไม่เตี้ย อันนี้คือมันเหมือนกันเลยแต่แม่ตัดตอนมัน
อ๋อ
แม่ตัดแต่งเขาทำแบบ
อ๋อ
ดู
ย่อเขาย่อเขา
ย่อตัดออกแล้วเอานี่ครอบนู่นนี่ลองทำดูคลิปจากคนอื่นมันก็ได้ผลนะก็นี่มันก็กำลังออกลูกเห็นไหมกำลังออกลูกแล้ว
โอ้ตายแล้วมีลูกด้วย
จ้า
แรดจริงๆตัวแค่นี้มีลูกแล้ว
อ่ะ <laughs> แรดเหมือนเจ้าของไง <laughs> โอเค สวนผักอันนี้แม่ก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานู่นนี่นั่นทำโรงเห็ดด้วยอะไรด้วยทำกินอันนี้ปลูกไว้กินเองเลยค่ะปลูกไว้ในบ้านเวลาอยากกินก็มาทยอยเด็ดเอาอะไรเอา
อ๋อมีอะไรบ้างเอ่ย
มีคะน้าอันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะ คะน้าฮ่องกงแล้วก็นี่ผักฟิลเล่ค่ะ
ผักอะไรนะแม่
อันนี้ ฟิลเล่
ฟินเล่เหรอ
ฟิลเล่
เป็นอยู่ในตระกูลผักสลัดอะไรอย่างนี้ป่ะอ่า
เนี่ย พวกสลัดใช่สลัด แต่มันไม่ค่อยสวยเพราะว่าเป็นหน้าฝนฝนชุกมาก
อืม
ส่วนอันนี้ผักบุ้งแม่ตัดไปสามสี่รอบแล้วนะลูก
อืม
ตัดออกไปหมดแล้วแต่อันนี้ก็ปล่อยมันงอกมามันรัดมาใหม่อะไรใหม่ก็ทยอยกินไปเก็บกินไป
โอ้มะละกอก็ยังไปฝืนมันเนาะ
อ่าก็ดูฝืนมันดิ ก็เพราะความเพราะความเชื่อว่ามันจะเตี้ยไง เพราะว่าปลูกแล้วมันทะลุซุ้มไปเลยเนี่ย เออยิ่งกว่า
กลัวมันโตอุตส่าห์ล็อกไว้
ยิ่งกว่านายคอมเมดี้เนี่ยฮาทะลุซุ้มอีกเนี่ย มะละกอทะลุซุ้มค่ะลูก อ่ะหนูปิด
อุตส่าห์
หนูปิด
อุตส่าห์ฝืนละ
เอาเลยเจ๊เจ๊ทำอะไรแล้วมันไม่ได้ผิดกฎหมายเจ๊ทำเลยแล้วเจ๊ของเราเนี่ยขยันมากกูว่าอยู่บ้านเนี่ยที่ไม่มีเสียงเนี่ยไม่ได้นอนเลยมั้ง
อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นคะน้าลูก ซึ่งเราหว่านเม็ดเอาอันนี้หว่านเม็ดอันนี้ก็เป็นพวกผักแคล
อ๋อ
อันนี้ต้นนี้พี่พี่พี่แปะให้มา บู
อ๋อพี่เป๊สุภาพชายเหรอครับแม่
ใช่บลูเบอรี่ใช่ไหมเรียกบลูเบอรี่ อันนี้ก็สสาระแหน่
สารแหน่
เอา <laughs> ของชอบของครอบครัวค่ะลูกสาระแหน่นะคะแล้วอันนี้
อุ้ยสวยจังอันนั้นน่ะ
ผักชีฝรั่งลูกมันออกดอกเต็มไปหมดละดอกเยอะมากเนี่ยอะไรก็เป็นดอกหมดเลย <laughs> ดอกเยอะเก็บไป อ่าแล้วมาให้ดูนี่ นี่ผักแพรวไว้ใส่ลาบดูดิ
อ๋อผักแพรว
ไม่มีเวลาทำกินหรอกอุ้ย อุ้ย อุ้ย แล้วก็อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอะไรบุรี่นะลูก
มอนเบอรี่ป่ะมอนเบอรี่
ม่อนอ่ะเป็นม่อนอ่ะเป็นเป็นม่อนอ่ะเป็นม่อนนะ
ใช่ไหม มอนเบอรี่
วิตามินมันเยอะมากเลยนะมันดีมากมีประโยชน์
ไม่มีดอกไม่มีลูกเหรอ
ยังยังเพิ่งจะโต
เป็นหมันหรือเปล่า
ไม่เป็นหรอกลูกพี่พี่แปะเอามาแล้วมันมันโตแล้วยังไม่ได้ทำไอ้นี่มัน
อ๋อ
ส่วนอันนี้เป็นเขาเรียกใบผักชีหูเสือใบหูเสือ
กินได้ไหมแม่
ใส่ต้มไก่ใส่ไปเป็นเหมือนใบใบแมงลักใบอะไรเลยใส่ไปก็ต้มต้มอึ่งต้มไก่ต้มลำต้มยำ
มันได้กลิ่นของมันใช่ไหมแม่
หอมมากลูกหอมมาก ส่วนนี้องุ่น อันนี้ก็เป็นองุ่นของพี่แป๊ะนะคะ
โอ้พี่แป๊ะให้มากี่สายพันธุ์นี่มีให้มา
ให้มาเยอะแล้วเนี่ย
ไม่จริงๆอ่ะจริงๆแม่ซื้อแกมาอุดหนุนแกล็อตแรกแกให้ มันเต็มหมดแล้วนะ
แกล่อซื้อไง
เออแน่นอนอันนี้โรงเห็ดเก่าไม่มีดอกละ
อ๋อ
แต่อันนี้ยังน่าจะพอมีอยู่และนี่เห็ดนี่มีดอกสีทองด้วยนะคะ
เห็ดดอก
มี ดอกทองด้วยนะลูกเห็นแม่เปิดอันแรกก็เห็นดอกทองแต่ว่ามันไม่
สีทองจริง
แต่มันไม่เยอะลูกไม่เยอะเพราะว่า มันเริ่มมันมันเริ่มนานละ
แล้วแม่ปลูกขายเหรอมันเยอะขนาดเนี้ย
ปลูกกิน ปลูกกินแต่ว่าเพื่อนบ้านก็ขอมาขอซื้อขออะไรก็เราก็เราก็ขายได้กินได้ขายได้แบ่งปัน มีสีชมพูอันนี้เขาเรียกนางนวลชมพูจ้ะอร่อยมาก นางนวลชมพูอร่อย ด้วยความที่มันไม่ค่อยนี่ละ เนี่ยลูก
แล้วเห็นเนี่ยเอาไปทำอะไรกินได้อะแม่
ก็แกง ลวกนึ่งอันนี้นางนวลชมพู
อ๋อมันก็เหมือนเหมือนเห็ดนางฟ้า
ส่วนอันนี้ นางลมทอง ส่วนอันนู้นเป็นนางลมเทาน่ากินมากหนูดูซูมอันนี้ดิลูกสวยมาก
เพราะถ้าลวกสีมันเปลี่ยนไหมแม่
ไม่เปลี่ยนมันก็ออกเหลืองสวยอย่างนี้แหละ
อ
โอ้
สวยืงามสวยงามเลยแหละ
ม
อ่ะ
สวยจริงๆนะ
เฮ้ยเห็นไหม
ชมพูเหลืองเทามีสีอื่นอีกไหมแม่
มีสีแหบไหม
ได้ใช่ไหม
เล็กเหลือแต่สีแม่แล้วทีเนี้ย อ่ะ
คนบ้าเลยขยันมากยิ่งอายุเยอะยิ่งนอนน้อยยิ่งนอนน้อยว่าลูกน้องไม่เกินอีกหนึ่งปีลาออกหมดจริง ขยันขนาดนี้ใครจะอยู่ด้วยก่อนน่าจะแบ่งความขยันเนี่ยมาให้ตักสักหน่อยนึงแบ่งความขยันให้แม่สักนิดนึง
โอเค มาอีกบ้านบ้านหนึ่งแล้วนะคะบ้านนี้จะเป็นบ้านที่เราทำอาหาร นะคะมีโรงผลิตแพ็คของส่งลูกค้าทุกอย่างที่เราหมักปงหมักปลาก็จะอยู่
ที่เห็นแม่ทอดปลาก็คือทอด
ใช่ตรงนี้แหละนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะ
เอาแล้ว
เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องสุด <laughs> กล้วยงวงช้างใช่ไหม
จ้ะ
กล้วยงาช้างหรือหำช้าง
ใหญ่มากให้เอามากินแหละ
ไม่รู้กินยังไงแม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ก่อนเข้าบ้านนะพาแวะสวนก่อนนิดนึงนะ
มีทุกส่วน
ปลูกปลูกมะละกอพันเตี้ย แต่ดูตอนนี้ทะลุซุ้มแล้วมาเข้ามาแล้ว
สุนารีปลูกอะไรยาวหมด เออ
<laughs> โดยเฉพาะมะเขือยาว เดี๋ยวมะเขือกำลังงามเลยอันนี้ก็พินพริก นะลูกเห็นไหมมันก็ดกนะ
ใช่
นี่ก็ดกแต่อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
เอ่อศรีสะเกษฮอลแลนด์ศรีสะเกษกับ กับแขกดำศรีสะเกษเอาไว้สำหรับแขกดำไว้ตำต้มตำจะอร่อยใช่
อ๋อ
ไม่ไม่สังเกต
นี่จ้ะมะคงมะเขือแม่ก็เนี่ย กำลังออกดอก <laughs> กำลังออกดอก เดี๋ยว
คือมะเขือยาวหรือมะเขือเปราะแม่
มีเปาะยาวม่วงแล้วก็ ยาวเขียวจ้ะ โอเคเนี่ยแม่แม่ทำดินขายด้วยนะเป็นอินทรีย์เกษตรอินทรีย์
อืมไหน
เป็นหัวเชื้อดิน
ขายทางช่องทางไหนเนี่ยไปดูสิแม่
ทางเพจสุนารีเกษตรอินทรีย์ถุงหนึ่งถุงเนี่ยกิโลครึ่งเอาไปผสมกับดินก้ามปู
อืม
กับดินมูลไส้เดือนอย่างละสองสองของแม่ถุงหนึ่งแล้วปลูกออกมาใบจะอย่างนี้เลยแล้วจะอย่างนี้เลยจะงามมากทุกคนงามมาก
งามเหมือนในรูปเลยอ่ะโอ้โหดูรูปดิเหมือนนึกว่าขายครีม
ใช่แล้วก็ไอ้นี่ เอารูปขายครีมมาใส่ แล้วก็มีขี้ไก่อัดเม็ด
อ๋อขี้ไก่อัดเม็ด
อันอันนี้จะอันนี้จะมีขายใน ใน Shopee นะพิมพ์ว่าสุนารีเกษตรอินทรีย์แล้วก็มีเพจสุนารีเกษตรอินทรีย์ด้วย
มีโปรตลอดไหมแม่
มีโปรตลอดจะจัดโปรตลอดเลยจ้ะ
ขายทุกอย่าง
สมควรและที่เจมาทำชีวิตของศิลปินท่านหนึ่งที่ ที่มาทำมาหากินแบบไม่เลือกงานไม่ไม่เลือกมากไม่ยากจนจริงๆแกไม่เลือกงานมันเป็นตัวอย่างที่ดีนะจริงๆนะ
เคยถามเขาว่ากินอะไรถึงได้ขยันเลย
กูว่ามาว่ะกินมาแน่ๆเลย ไม่แน่นะกูว่าสุดนะเอาต้องไปตรวจกันนะ เดี๋ยวคุณจะแจ้งตำรวจจับเลยคุณตำรวจขาฉันบอกแจ้งความค่ะ
ทีนี้เพื่อนๆเขาฝากไอ้นี่มาฝากฝากให้กำลังใจมาที่เปิดช่องตัวเองเอาเอา
แล้วเหรอ
เป็นกำลังใจเลยเป็นกำลังใจเลยแม่
เออ ใช่เลยสองคนเนี้ย
แม่ว่าประสบความสำเร็จเพราะทุกคนรักพี่สุมากพี่สุนี่ความเรียวของเขาหรือความเป็นธรรมชาติเนี่ยก็มีสูง สูงมากการไม่แต่งหน้าเอ่ยการใส่รองเท้าแตะนุ่งเกงขาสั้นไม่แคร์โลกแบบเนี้ยมันใช่นั่นคือตัวตนของคุณสุนารีแต่ที่มันไม่ใช่ตัวตนนางแมวยั่วสวา
เอาจริงๆนะมันคือโชว์ค่ะแล้วก็มันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวจริงๆชุดนี้ตับทำมาเพื่อนางแมวยั่วสวัสด
อืม
พอเลือกเพลงเลือกโจทย์นี้มาปุ๊บเนี่ยจินตนาการของเราคือชุดควรจะเป็นยังไงที่เป็นนางแมวจริงๆตอนที่ซ้อมอ่ะครูก็ใช้มีแส้ด้วยนะป๊บป๊บแต่มันจะเป็นภาระแม่เพราะแม่ยังเต้นไม่เก่งแค่จำสเต็ปโน่นนี่นั่นก็ก็หนักแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นความลับแม่รู้พร้อมกับทุกคนที่ไปดูคอนเสิร์ตวันนั้นจริงๆนางเก็บเงียบจริงๆพี่จะเป็นคนที่คนเป็นคนที่เก็บความลับได้ดีมากๆเพราะแม่ไม่รู้จริงๆเขาบอกเขาจะมีเซอร์ไพรส์แม่กับไฮเออเว้ยเซอร์ไพรส์จริงๆเว้ยอะไรเงี้ยแต่แม่อยากจะบอกทุกคนนะว่าหนึ่งความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางครั้งเนี่ยเราจะมาให้ทุกคนนะชอบเหมือนคุณนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเพราะว่านิสัยของแต่ละคนความชอบความเป็นมาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอันนั้นคือครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเป็นครั้งหนึ่งและครั้งเดียวในชีวิตของเขาให้เขาเถอะนะแล้วชุดมันก็ไม่ได้โป๊มันคือกางเกงทุกคนมันเป็นกางเกงแล้วมันเป็นกางเกงที่หนาโคตรโคตรแล้วนางใส่ถึงสองชั้นอืม
อืม อืม
และไอ้เป้าเนี่ยทุกคนเห็นมันเป็นเป้าเล็กๆเนี่ยมันทำเป้าใหญ่ไม่ได้เพราะถ้าเกิดทำเป้าใหญ่มันตกล่อง นางทดสอบแล้ว
คือคอนเสิร์ตสามตำบลแม่บอกเลยว่าแม่เกรงใจน้องมากกลัวจะเป็นภาระน้อง
อืม
เพราะว่าเราหนึ่งปากไม่ไวเวลาพูด บนเวทีแล้วเราจะเป็นสายยืนสายนิ่งสายแบบ
อ่าอ่า
ไม่เก่งไม่พริ้วเหมือนน้องๆอะนะน้องๆเขาจะเก่งมากอะไรเงี้ยแต่เราจะแบบเรื่องร้องเนี่ยไม่กลัวแต่ไอ้เรื่องลุกเล่นแพรวๆหน้าเวทีอะไรเงี้ยกลัวมากที่จะเป็นภาระน้องแต่ว่าทุกอย่างมันผ่านไปได้โอเคแบบก็ดีใจแต่อยากบอกว่า
อืม
เข้าใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเลือกชุดนี้
อืม อืม
นะคะรู้แล้วว่าจะต้องโดนทั้งสองอย่างมันมีแบบคนชอบกับคนไม่ชอบก็คือยอมรับตั้งแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้นสุจะไม่แก้ไม่แก้ตัวใดๆเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างที่บอกว่า
อืม อืม
เราความฝันของเราไม่ใช่นักร้องเราอยากเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่เด็กๆแต่มันไม่เคยได้เป็นเลยสักครั้งเดียวไปฝึกไปซ้อมไปเต้นไปอะไรก็ไม่เคยได้เป็นเลยสักครั้งเดียวแล้วก็มาเป็นนักร้องดันดังเพลงช้าอีกมันเหมือนมันถูกตีกรอบมันก็เลยแบบใช่ไหมกลายเป็นว่าเหมือนแบบเฮ้ยสักครั้งหนึ่งเราอยากทำว่ะ
อืม <chuckles> ก็เลยไม่ได้เต้นอืม อ่า
เพราะว่าอายุเยอะแล้วมากไปกว่านี้ก็น่าจะยืนบนส้นสูงหรืออะไรไม่ได้แต่ทำแล้วเราอยากทำให้ถึงทำให้มันเป็นแบบแบบ
อ่า
อินเตอร์
หนูไปดูเจโรกับกับเบียงเซ่มันจะเป็นเป้าเล็กๆหมดเลยเพราะว่าเขาทดสอบแล้วค่ะถ้าเกิดว่าทำเป็นเป้าใหญ่ๆพอดีพอดีกีเราเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้มันจะแบ่งมันจะเข้าร่องเลยมันก็เลยต้องเป็นเป้าเล็กๆแบบนั้นมันก็จะไม่เป็นรูปมันจะไม่แบ่งแบ่งข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้ากูรู้อีเจ๊คิดอย่างนี้กูจะใส่เส้นเดียวข้างหน้าเอาจีจีสติงจากข้างหลังมาใส่ข้างหน้าดูสิ ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าอภพรใส่มันเป็นเรื่องธรรมดาตั๊กใส่เป็นเรื่องธรรมดาแต่สุนารีราชสีมาใส่เป็นไงล่ะผวากันทั้งประเทศสิคะ
แต่ว่าพอวันที่สามสิบลง คอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บวันที่สามสิบเอ็ดที่ฉันก็หมักปลาร้าเหมือนเดิมฉันก็กลับมาใช้ชีวิตปกติค่ะอยากให้ทุกคนเข้าใจในแต่ละบริบทของสุดีกว่าสุก็อยากให้เข้าใจว่าเวลาสุเป็นนักร้องบนเวทีสุอยากทำให้เต็มที่
อ่า
เวลาเป็นกรรมการอยู่ในบริบทนั้นสุก็เป็นแบบนั้นให้เต็มที่เวลาเป็นแม่ค้าแม่ครัวเป็นคนปลูกผักปลูกสวนทุกอย่างก็คือชัดเจนอะ
อืม
คือแม่ชัดเจนที่สุดแล้วไม่มีว่า จะมาแต่งเซ็กซี่ในขณะที่เป็นกรรมการหรือมาแต่งเซ็กซี่ในขณะที่
อ่า
ปลูกผักทำกับข้าวหรืออะไรคือสุต้องการทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดเท่านั้นจริงๆขอบคุณที่ชอบขอบคุณคนที่ชอบแล้วก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอโทษสำหรับคนที่อาจจะไม่ไม่สบอารมณ์แล้วก็ไม่ชอบนะคะอันนี้เราไม่ว่ากันแล้วก็ไม่โทษคุณคุณทั้งหลายด้วยนะคะเข้าใจค่ะคนเราชอบไม่เหมือนกัน
อืม อืม
นั่นคือครั้งเดียวของนางให้นางเธอไหนจะมาบอกว่าอุ้ยแก่แล้วแต่งี้เนี่ยคนเราอ่ะมันอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่อายุนางแก่เฉพาะอายุแต่ใจนางไม่แก่จ้า
โอ้ยกูยอมใจ
เอาละค่ะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมช่องของฉันนะคะสวัสดีวันศุกร์นะคะก็ฝากด้วย ทางช่อง บางพูน Campus นะคะอันนี้เป็น อี พี แรกนะคะก็จะประมาณนี้เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะนี่นะคะพาไปนู่นนี่นั่นฉันทำอะไรบ้างในแต่ละวันวิถีของฉันทำอะไรชอบอะไรนู่นนี่นั่นนะคะที่บ้านโคราชเดี๋ยวที่ บ้านไร่อุทัยธานีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะพาไปหรือร้านไหนที่ชอบกินอะไรเงี้ยขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่รักกันนะคะขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกัน อี พี สองนะจ๊ะทุกคนจ๋าขอบคุณค่ะขอบคุณ
ลงมาจะดิลง
<laughs>